ยังโชคดีที่ว่ายังไม่เป็นที่ทิ้งขยะทางฮวงจุ้ยถือว่าไม่โอเคเลย ถ้าเราวางบ้านอยู่ในแนวกลางได้ก็ดี
พาซินแสสมปองนะคะ มาดูฮวงจุ้ยสร้างบ้านบนที่ดินเปล่านะคะ ตรงแถวตลาดไทยอะค่ะ ลูกค้าซื้อที่ดินมานะคะ ประมาณ สองร้อยแปดสิบ ตารางวานะคะ เพื่อที่จะสร้างบ้านเดี่ยวนะคะ สิ่งที่ลูกค้าต้องการก็คือจะมีสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็บ้านเพื่อพักผ่อนก็คือในบ้านนี้จะมีพ่อแม่ลูกสองคน แล้วก็มี หลาน แล้วก็มีคุณย่านะคะ อายุเยอะหนึ่งคนค่ะ inbox มาถามเยอะมากนะคะ ว่าแบบทำไมไม่ค่อยมีคลิปเลย สร้างบ้านเดี่ยวบนที่เปล่า คือที่มันไม่ค่อยมีคลิปเพราะว่า เวลาถ่ายก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นนะคะ ก็มีแค่ที่เปล่าๆอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยมีอะไร อย่างวันนี้นะคะ ที่ลูกค้าที่นัดมาเนี่ยก็จะมีทีมบริษัทรับสร้างบ้านสถาปนิกมาด้วยนะคะ เริ่มต้นอย่างแรกเลยนะคะ ที่ซินแสเนี่ยจะไปก่อนนะคะ ก็คือไปดูที่ที่ดินนะคะ แล้วก็เช็คองศาต่างๆ เพื่อดึงกระแสพลังที่ดีเข้ามาที่ดินแปลงนี้ แล้วก็จะได้คิดว่าจะวางบ้านหรือว่าวางสิ่งอำนวยความสะดวกที่ลูกค้าต้องการยังไงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยวัดองศาหรือเช็คอะไรต่างๆนานาเสร็จเนี่ยก็จะให้ลูกค้าจด แล้วก็จะมาคุยที่ร้านกาแฟหรือห้องประชุมนะคะ กับทีมสถาปนิกหรือลูกค้าว่าบ้านจัดยังไงประตูอยู่ตรงไหนตำแหน่งอะไรวางยังไงนะคะ ที่เราทำขั้นตอนแบบนี้นะคะ ก็เพื่อสะดวกลูกค้าค่ะ จะได้ไม่ต้องมาแก้แบบหลายๆรอบนะคะ สถาปนิกก็จะได้ทำงานง่ายๆด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ก็คือทำให้แบบที่สวยงามนะคะ ที่เกิดขึ้นเนี่ยไปด้วยกันได้กับฮวงจุ้ยค่ะ
พื้นที่ก็ สองร้อย กว่าตารางวา อาจจะถึง สามร้อย กว่าๆอยู่ในซอยที่เป็นถนน สอง เลน ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นที่รกร้างมีหญ้าขึ้นรก ยังโชคดีที่ว่ายังไม่เป็นที่ทิ้งขยะ ก็เลยบอกเจ้าของไปว่า ถ้าเราไม่สามารถทำอะไรกับที่ดินฝั่งตรงข้ามให้มันดูเรียบร้อยได้เนี่ย เราก็อย่าเพิ่งไปทำธุรกิจหรือร่วมหุ้นกับใคร เพราะมันจะมีปัญหาในอนาคต และเนื่องจากว่าพื้นที่บริเวณนี้ค่อนข้างร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำสระว่ายน้ำก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ ลักษณะที่เนี่ยเป็นที่ดินพิงเหนือหันใต้ซึ่งพลังที่ดีเนี่ยจะอยู่ทางด้านหน้าบ้านเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยการวางตำแหน่งประตูบ้านเอ่ยประตูรั้วเอ่ยเนี่ยจะเน้นพยายามวางเข้าตรงกลาง แล้วก็วางบ้านเนี่ยประมาณกลางที่ดิน แล้วก็วางสระว่ายน้ำเนี่ยทางฝั่งซ้ายมือของบ้าน แล้ววางโรงจอดรถเนี่ยไว้ทางฝั่งขวามือของบ้าน อันนี้เป็นลักษณะการวางที่เป็นแกนหลัก แบ่งที่ดินออกเป็นสามส่วน เท่าๆกัน คือถ้าเราวางบ้านอยู่ในแนวกลางได้ก็ดี แต่ถ้าเราบอกว่าโอเค มันไม่มีที่ หรือว่ามันมุมเลี้ยวรถอะไรมันลำบาก เราอาจจะวางบ้านเยื้องมาหน่อยก็ได้ไม่ได้เสียอะไรแต่อย่างน้อยเนี่ยขอให้เกาะอยู่ในแนวกลางจริงๆก็คือควรจะเอาสระน้ำอ่ะไว้ฝั่งนี้บางตำราเนี่ยเขากลัวเรื่องการสะท้อนเงาของตัวน้ำที่จะมามาบ้าน ซึ่งสำหรับผมไม่ได้ซีเรียสอะไรอันนั้นเป็นเรื่อง minor แต่ถ้าเรามี space เราก็เว้นระยะห่างเท่านั้นเองประตูรั้วเนี่ยถ้าทำได้เนี่ยพยายามให้เข้าเนี่ยให้มันเข้ามาแล้วให้ตรงกับตัวบ้านเอออันเนี้ยอาจจะต้องฝากทางทีมสถาปนิกลองวางดู ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยมันจะมีอยู่สี่ shape หลักๆ shape สี่เหลี่ยมจัตุรัสเขาเรียกทรงเต่าบางคนเขาก็บอกว่าเต่าอายุยืนเขาก็เลยบอกว่าไอ้อย่างเงี้ยเหมาะสำหรับผู้สูงอายุหรือคนเจ็บคนป่วยพวกอาคารพาณิชย์จะเป็น shape ทรงลึกอันเนี้ยเขาเรียกทรงมังกรแล้วก็เสือขาวก็จะเป็นตัว L อันเนี้ยเขาก็บอกว่าเหมาะกับพวกข้าราชการแล้วก็ทรงนกก็คือเอามังกรเนี่ยมาหันจริงๆเนี่ย shape ไหนก็ได้เหมือนกันหมด นะครับขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของที่ดินแล้วก็การจัดวาง layout แต่ที่ต้องระวังจริงๆก็คือสมมุติว่าทำ shape อย่างนี้เป็นเบื้องต้นแล้วเราก็ต่อขยายตรงนี้ออกมาแล้วเราก็ดันต่อขยายตรงนี้ออกมาแล้วบางคนดันไปแหว่งตรงนี้มันก็กลายเป็นบ้านที่มันเว้าแหว่งซึ่งอันนี้ในทางฮวงจุ้ยถือว่าไม่โอเคเลย คือการออกแบบเนี่ยมันจะต้องมีความสมดุล ทีนี้ความสมดุลในที่นี้เนี่ยเรามองไปที่ความสมบูรณ์ของตัวบ้านกับจำนวนคนที่อยู่อาศัยมากกว่าบ้านหลังนี้เราออกแบบที่หน้ากว้างอ่ะอยู่ประมาณสักไม่เกินยี่สิบเมตรลึกก็ประมาณไม่เกินยี่สิบเมตรก็จะพอดีพอดีเพียงแต่ว่าในทางฮวงจุ้ยเองเนี่ยเราสามารถวาง ตำแหน่งเช่นตำแหน่งห้องนอนตำแหน่งโต๊ะกินข้าวตำแหน่งประตู เพื่อดึงให้ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวเนี่ยได้มีความสามัคคีกลมเกลียวมีความสัมพันธ์มากขึ้น นะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราใช้มาวางทีมงานสถาปนิกออกแบบมาเนี่ยปรับแก้ไม่เยอะเพียงแต่ว่าได้มีการแนะนำให้ปรับย้ายตำแหน่งของพวกห้องนอนตำแหน่งห้องครัวให้มีความเหมาะสมกับสภาพพลังที่เกิดขึ้นในที่ดินเท่านั้นเอง